สวัสดีคนเลยนะครับ ตอนนี้
ฟังหลักของเลยว่าสั่นนะคะ
ไปไสเอื้อยตอนนี้
อ่ะไปบ้าน
ไปบ้าน
ไปง้อผัวนะ อุ้ย
ยังมีโมเมนต์นั้นเด้เบียร์นี่
ถ้าเราไม่ง้อก็ไม่ได้เนาะนะคะ
เบียร์คือบ่มีบ่
เดี๋ยวบ้านพี่นั้นไม่เสร็จ
เบียร์คือบ่มีโมโมเมนต์มันนั่นน่ะนะเบียร์นี่
เป็นหยัง
แบบเมียมาง้ออันนี้ไหม
คันเครียดก็เครียดเลยสิบ่ไปเลยบ่ สิบ่
เออ
โอ้ย ก็อันนี้
อยู่อยู่แถวนั้นมีเนื้องัวขายบ่เอ่ย
เข็มขัดออยจ้าพี่เอิร์ธขอบคุณค่ะไม่มีค่ะต้องสั่งแต่ถ้ามีก็จะมีแบบชุดละห้าสิบบาทคือแบบว่าเอามา
อ๋อเอาไว้มาก้อย
แมน
อ๋อ
อันนี้ว่าทำเป็นแบบโน่นนี่นั่นไม่มี
อืม
แล้วอ่า อ่ามื้อนี้นะคะ มันก็เป็นเราก็ต้องเห็นแก่ส่วนรวมเนาะ <laughs> เพราะเป็นอ่าระเบียงพี่นัทด้วยค่ะเพื่อก็อยากเลี้ยวเนาะนะคะอ่าถ้าเราไม่ง้อนะคะหรือว่าปล่อยเลยตามเลยนะคะ
อืม อืม
เพื่อไปกันง่ายได้ดีๆบ่คือผู้อื่นนะคะ
อืม อืม
ค่ะนะคะเอาสู้ๆขอบคุณค่ะคุณเปมิกานะคะแล้วก็คุณวราลักษณ์นะคะ
เฮ้ย ปานนั้น
อืมไม่ธรรมดาเด้อนะ
แต่ละคน
เออคุณไม่คุณไม่คุณไม่ง้อฉันก็ไม่ง้อนะประมาณนี้นะ
อ๋อ
อืมไม่ธรรมดาเลยเราก็เลยแบบโอ้ บ่ได้แล้วนะพี่นัทก็อยากเลี้ยวเนาะอ่ะ
อืม
ยอมเสียเปรียบไปแล้วอ่ะบ่เป็นอย่างนั้นเนาะกันกันตาปันปอด
อืม
กันตากันปอดเบานะคะ
อืม
อ่า
ลูกสุดท้องเลยเนาะมันมา
แมนถามว่าแอลรักลูกไหมรักทุกคนค่ะแอลมีลูกห้าคนนะคะ
อือหือ
มันเลยเข้าใจเนาะนะคะการที่เลี้ยงลูกมันเป็นยังไงคะแต่ดีเดย์มีลูกคนเดียวนะคะ
อืม
มันก็เลยแตกต่างกันค่ะ แกได้น้องตาแกรู้สึกตื่นเต้นรอแอลก็ธรรมดานะคะ
อืม อืม โอ้ก็เบียร์ด้วยเบียร์ก็รู้สึกตื่นเต้นเด้
น้องก็ธรรมดานะคะ
เบียร์
ป่าฉันแล้วเธอจะรู้สึกทีเดียวเขา
เบียร์ก็แบบว่า
ค่ะค่ะดีเดย์เลยพี่นัทจะรู้สึกนะคะหมอว่าแมนนะคะโอ้ยก็เป็นห่วงพี่นัทด้วยกันเนาะนะคะ
มากเนี่ย อืม
ได้บอกพี่ไว้แล้วค่ะเรามางอนกันแบบนี้มันเสียการเสียงานเพื่อนได้เสียคำว่าผู้ใหญ่เพื่อนได้เนาะนะคะอย่าลืมกดไลค์ให้เราเด้อหนึ่งพันไลค์เด้อนะคะ
อืม โอ้หอดพันไหลพร้อม
ดัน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 ค่ะนะคะตอนนี้ขาดอยู่ร้อยสิบไลค์นะคะ เอฟ ซี เอาใจช่วยจ้าเอาเอลจ้า สามีเด็กน้อยนะคะเหมือนพี่นะคะแต่สามีพี่มันตามพี่นะ ของพี่อายุน้อยกว่า
อืม
สิบปีนะพี่ไปฝันบอกนะคะป้าโทษนะคะ
แต่ของเบียร์ในรุ่นเดียวกันกับติ๋วก็มันเหมือนเป็นเพื่อนกันนะพี่แบบ
หกปีนี่ก็หูยนะคะแต่ก่อนนะแอลเป็นคนเอาแต่ใจนะคะ
มา
แล้วต้องมาเอาใจเนาะ
อืม
หุนหวยเลย
อืม
แต่ก็ต้องอดเอาเนาะนะคะ โดยเฉพาะสถานการณ์วันนี้นะคะต้องอดทนที่สุด
อืม อืม
อ่าเพื่อพี่นัท
อืม ปกติบ่ง้อผัวเลยแม่นบ่
บอจ้า ไม่มี feel นี้นะคะ feeling นี้ไม่มีเลยค่ะนะ
อ๋ออันนี้เพื่องาน
เพื่องานนะคะอย่างน้อยก็ อ่ะพี่นัทก็จะได้เลี้ยวประมาณนี้เออ
อ๋อ เออ เอาเอา
ส่วนมากกับนั่งกับสิมางอเอาเองมาหน่อยเอาเองเนาะ
อื ม บ่เราบ่เครียดดอกเราพาลูกเรามาบ้านซื่อ
อุ้ยมันเป็นหน้าตาเนี่ยแต่พี่นัทยังรู้เลย
บ่เราก็นั่น
คุณวันนี้มาคุณเลิฟๆนะคะคุณสาค่ะ
เราก็พาลูกมา มานอนนั่นเราก็สิกลับไปก็ให้เอื้อยกลับมาเบิ่งลูกหั้นนะ
ว้าวจ้านะคะ นี่บอกขอขังกันอีกแล้วนะคะ
เอ้าก็เบิ่งแล้วเมื่อยแล้วก็ เอาเอาเอาไปไป
มันมีอย่างเกิดขึ้นนะติ
อืม
วันนี้นะ คิดถึงเหมือนกันเหรอคะแอดปลายฝันนะคะ
ให้เราไปห้องเบียร์บ่เอ่ยหรือหรือให้เราขับรถไปเอง
เอาไปพร้อมกันนั่นถามแล้วเบิ่งก็ได้อ่าไปพร้อมเบียร์ก็ได้หรือว่าเอารถไปเองก็ได้นะคะ
อืม
อยากให้เอาไปพร้อมเบียร์นะคะ
บัดเอื้อยบัดเอื้อยสิไปตำบ่
หมดแล้ว มาชีบ้านนะคะ
อืม
คุณสนิทนะคะขอบคุณค่ะ
นี่นี่นี่เพิ่นพาลูกเพิ่นมาเล่นพุ่นนี่นี่
ใช่ ใช่
นี่นี่
โอ้ยวันนี้นะ
อืม เออผมพาลูกเล่นนั่นล่ะ <laughs> ไลฟ์สดเปล่าเนี่ย
โอ้ยนะคะ มามามา
อืม เอาได้อ้ายสิไปเองบ่หรือสิให้ให้ ให้ไปให้ไปครับไปพร้อมเบียร์
สิให้อุ้มไปบ่ ให้ไปเองหรือสิให้อุ้มไปซื้ออะไร
เอาซื้อมีมีดคัตเตอร์คัตเตอร์อะไรไปทำมันนั้นไงจะได้เสร็จให้พี่เขาเนาะนะคะ
อืมเว้ย
อ่านะคะให้งอนยังคะ งอนะคะ มึงเอามึงเอา มาเบียร์ทำกี้อีกแล้ว เอาไป ไปพ่อมาเบียร์หรือเพื่อนไปเอง
น่ารักมากน่ารักมาก
นะ เอาเงินมีดันเลยนะ
เอ้า
อ่ะ มันหล่นเนี่ย
ซื้อ
จะไปเองเบียร์
เออซื้อมีด
ได้ไปเอง
ซื้อมีดเด้มีดกรีด
คัตเตอร์
คัตเตอร์ไปปาดนะ
ไปเองแล้วว่ะ
ดีเด เอฟ ซี มาง้อนะคะทั้งร้อยสี่ร้อยสี่สิบคนไม่ได้ดีเด
เออสิงอนกันเด้อ
เนาะนะคะ
หักแพงกัน
โอ้ยเขาก็บ่ได้อีหยังน้องมุกตาน้องมุกตาจะให้พ่อมาเอาเขาเลี้ยวเบิ่งเพิ่นมันยากอยู่เนาะ
ยิ้มกัน อืม
เขาก็เลย ลองเดินมาก่อนประมาณนี้อุ้มน้องลงนะคะ เนาะ มาง้อเป็นร้อยนะคะดีๆอย่าแผ่วนะคะว้าคุณเวลารักไม่เอานะคะเชี่ยไปกันเนี่ย
อืม หอมติล่ะหอมติล่ะหอมติ กล้าหอมบ่เอา
ครับ
เจ้าของ ขอโทษขนาดเห็นว่านะคะ มันก็เบาๆนั่นสิแหละ
เดี๋ยว เดี๋ยวไอ้ไปเบียร์
ครับไอ้ เอ็ม บี เอ็ม บี
ไม่พูดนะคะไปแล้วนะคะ
เอาเอา ค่อยๆคุยค่อยๆจากัน
ค่ะนะคะ เนาะพ่อเมียไม่ต้องหัวเราะเลยนะ
เดี๋ยวเกี่ยวเด้อ
เมียมาเกี่ยวกัน
ยังมีหน้าที่มาส่งเราจะไปเองเด้อ เอาเบิ่งดีๆเลือกลูกหน่อยเอ้ย
อ่ะเอาหนูป่ะ
เอา ไปก่อนเด้อ ไปก่อนเด้อ
นี่เร็วจะไม่ข้ามอันตรายนะคะ
เคลียร์เด้อไปละไปละสวัสดีครับทุกคน